เอาถอกหนึ่งข้าวสุกแล้วถอก
แต่ละแนวคนอยู่แต่ละ
เอาในคนในตีใหญ่
เออ
อ่ะ
แม่
ครับ
อืมน้ำครับ
หนึ่งข้าวสุกแล้วก็เทลงแล้วก็เอากะทิใส่บักลายับหลีกทั้ง
ช้อน
แม่เขาเคยกินน้ำได้ไหมครับ
น้ำตาลบักละ ลาเปียน้ำตาลมาให้ลุงแน่
นี่ในน้ำตาลอยู่นี่ค่ะ คุณพี่เอาน้ำตาล
เออ ใส่เครื่องหนึงหันอันเดียวอ่ะ
ใส่กะทิ
ครับแม่ขอกินน้ำได้ไหม
ใส่ครึ่งหนึง
น้ำอะไร
น้ำโค้ก
ได้
แม่น้ำ
เดี๋ยวมากินโลดลูกไปไปเปียวมากินลูกไป
เออเปรียวเปรียวออกมาเอาออกมาพี่เราเปรียวน้ำแข็งมาเปรียวมา เสร็จแล้วก็เอาน้ำตาลใส่
เกลือหน่อยนึง
น้ำตาลใส่หน่อยนึงโอ้น้ำตาลใส่เยอะ แล้วก็หยอดเกลือนิดนึง เพื่อหวานมันเค็ม
เพื่อหวานมันเค็ม
โอ้ย
นี่น้ำบ่ หลอดยางไม่มีค่ะ
แล้วก็
น้ำใส่ก่อน
ค้นๆให้เข้ากัน
นี่ก็ต้มผัดเอง
อยากเป็นใหม่เนาะ
ข้าวต้มผัดเลย
ยังกินน้อยหน่อยนี่นะ
ค้นๆให้เข้ากัน
คุณบักค่ะ
อืม
เออ
มาเอาไหมมาเอาไหมมาตัก
เอาไม่หรอก
น้ำตาล
เอาไหมเอาหมอมา
ถ้าได้ว่านเดี๋ยว
หวานเร็ว
สิซี สิซีมึงอีกคนบ่มันหวานแต่มันหวานหวานหวานหน่อย
อันนี้ก็ จะเป็นอันนี้ข้าวต้ม ข้าวต้มผัด อันนี้คือสุกแล้ว สุกแล้ว
นี่ใส่
ข้าวต้มผัด อันนี้ อันนี้ไส้ไส้ถั่วเหลือง อันนี้ใส่กล้วย
ใส่กล้วยใส่กล้วย
<laughs> อันนั้นไส้ถั่วเหลือง อันนี้ใส่กล้วย
กล้วย ใส่กล้วย
<laughs> อ่าได้ที่ไป
ยังค่ะ
น้ำโคกแล้วก็ไปเอาน้ำแข็งมาไป น้ำแข็งในถังไปเปิดเอามา เต็มเลยนะลูก อ่าทางนั้นคุณป้าก็ตำส้ม โอส้มตำตำส้ม
เทเราได้เนี่ย
ทางนั้นคุณป้าก็สิเฮ็ด
นี่เจียว อันนี้สิเทได้ปะเนี่ย
อ่าหนึ่งข้าว
เพียงอีกเลย
เอามาเทอีกเตี่ย
จ้า
เอาเทสิเทใส่ถาดหรือเทใส่ตะกร้าดำ
สิไปเทในเงี้ยนเด้
ฮะ
สิเททหารเด้ไปในเงี้ยนเด้
อ่าให้มันเสด็จบ่เอาใส่เลยอ่าเทเลย โอ้
อุ้ยอร่อยมาก
โอ้ย
โอ้อร่อยมากเสียงมา
อยากกินฝีมือเดียวนะได้กินฝีมือ
โอ้ ท่านได้ซีมก็อร่อยมากเลยคุณป้า
เสียอยู่เตรียมน้ำเตรียมน้ำเตรียมให้ดี
อร่อยอร่อย
พี่น้องเบิ่งแซ่บบ่แซ่บ
กินเขาได้เหมือนกัน
นึ่งข้าวสุก
แซ่บบ่แซ่บก็ว่าเอาโลดเจ้าของเฮ็ดเอาเอง กินเองตำเองนักเลงพอ แซ่บๆเนาะอดทันพออีกติน้ำตาลใส่มัน
มันรส มันมันรสบ่จัดจ้าน
มาได้เลียเลีย
นี่ต้องจัดจาน ต้องมีจัดจานพร้อม
เลีย
รสเค็มเค็ม
หอมกะทิ หอมกะทิมาเลยแล้วหอมกะทิ
เลีย เลีย
อุ่น
เอื้อนในสม
เลีย
<laughs> โอ้ย แม่ข่อยเอ้ยจะแม่นเอิ้นคักเอิ้นแน่
เอาเอิ้นว่ามึงได้ยินบ่มาเอา
เอิ้นกันมาเอาตำส้มทางนี้ก็ว่าอร่อยมากๆว่าซั่นทาง <laughs> เอิ้นหลานมาเอาส้มตำ <laughs> เอามาเด้อผู้ใดผู้ใดมีฝีมือในการตำส้มกับเฮ็ดข้าวต้มแซ่บๆก็มาเด้อมาเอาบุญนำกัน ได้ทีไปยายหอม หอมเลย โอ้คุณพี่คนสวยของ เอามามาพี่น้องเอาบุญนำกัน